สำหรับการทำ screencast แล้ว Microphone เป็นส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งจะให้คุณภาพของเสียงที่ดีนะครับ วันนี้เราจะเปรียบเทียบ Microphone 4 ตัว ซึ่งมีระดับราคาต่างๆกัน เพื่อให้ท่านสามารถตัดสินใจเลือกได้ว่าท่านควรจะใช้ระดับราคาและคุณภาพระดับไหน สำหรับการทำ screencast ของท่านนะครับ ตัวแรกที่เราจะเปรียบเทียบก็คือ SomicV3 ราคา 200 บาทนะครับ ตัวที่ 2 Logitech QuickCam S5500 นะครับ ราคา 1,700 บาท ตัวที่ 3 เป็น CADU37 ราคา 50 เหรียญหรือ 1,500 บาท แต่ถ้าซื้อในเมืองไทยตกราคาเกือบ 4,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น Condenser Microphone USB นะครับ ตัวที่ 4 เป็น BlueYeti ราคา 100 เหรียญหรือ 3,000 บาทถ้าซื้อในอเมริกานะครับ แต่ถ้าซื้อที่เมืองไทยจะตกราวๆเกือบ 7,000 บาทนะครับ ตัวแรกที่ทดสอบนะครับก็คือ SomicV3 นะครับ สำหรับซอฟต์แวร์ที่เราจะใช้เปรียบเทียบนี้นะครับ คือ Audacity นะครับ ซึ่งเป็น freeware นะครับ Microphone ตัวนี้จะเห็นว่ามีน้อยน้อยมาก เพราะว่ามันเป็น Microphone ที่ไม่ sensitive นะครับ เวลาพูดต้องเอาไมค์จ่อปากเลย อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย ครับ คุณภาพเสียงเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับ Microphone ตัวที่2นะครับ เป็น Logitech QuickCam นะครับ S5500 ราคา 1,700 บาทนะครับ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย นี่ครับคุณภาพเสียงที่ได้จาก QuickCam ครับ ตัวที่3เนี่ยนะครับ เป็น CADU37 ราคา 50 เหรียญหรือ 1,500 บาท ในเมืองไทยตัว 4,000 บาทนะครับ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับตัวสุดท้ายนี้คือ BlueYeti Microphone นะครับ ตัวละ 100 เหรียญหรือ 3,000 บาท ถ้าซื้อเมืองไทยก็ตก 7,000 บาทนะครับ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย คุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าพิจารณาแล้วลอง โหวตให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ